โอ้โห
Topic Day 3
ตอนแรกกูก็นึกว่ามันเป็นอะไร
เฮ้ย Day 3แล้ววะ <laughs>
เหี้ยอะไรเหี้ย มึงล้อกูเล่นปะเนี่ยเมื่อกี้มึงเห็นว่ามันให้แอนติโดตเรามา
เปลี่ยนภูมิประเทศได้เร็วมาก เออเห็นดิ
แล้วแสดงว่าในนี้ต้องมีเหรอสิ่งมีชีวิต
ป่ามีพิษอ่ะ
โอ้โหเจอเหี้ยอะไรเนี่ย
งูอ่ะ เจอรี่ป่ะ
โอ้มีฝนด้วย
ในฝนวะ
เดินมาตรงนี้ดิ
โอ้ยมีฝนด้วย
โอ้เจ็บด้วย ต้องลงใช่ไหมสรุป
ใช่แบกกระเป๋ากันมาละแต่เราเอาเป๋าแล้วเราจะขึ้นยากนะเว้ย
แต่เราก็ต้องการของปะ
เออไป เกิดเราได้แบบเชือกอ่ะ โอ้ โห
กูว่ากูลงทางที่ smooth กว่านี้ดีกว่า อาทิเช่นทางนี้เป็นต้น
ไม่ท้าทายเลยวะ กูเจอเห็ด ที่น่าจะดูกินได้
อีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยการเดินป่า101อ่ะเขาห้ามกินเห็ดแปลกๆนะเว้ยไอ้เหี้ยมึงคิดว่าจะกินได้ทุกอันเลยอ่ะ
<laughs> เห็ดพิษเริ่มดูน่ากินนะวะ
ล่อตาล่อใจ
มันจะล่อให้เราไปกินอ่ะ มึงอยู่ไหนวะ
กูอ้อมมานิดนึง
มึงมีแอนติโดตนี่
ไม่มีแล้วอ่ะ
<laughs> อยู่ในกระเป๋ากูอะ
เอ้า
มึง กินเห็ดปะ
อ๋อเห็ดนี้กูเห็นตั้งแต่ไอ้ตรงนั้นแล้ว
มันกินได้ปะ
ไม่ยังไม่ได้กินเลย
เฮ้ยมันกินไม่ได้มันกดกินไม่ได้เลยเว้ย ป้อนแม่งเลยหรือว่ามันเป็นของคาบปะ
เฮ้ย
เฮ้ย เจอหายแล้วเดี๋ยวกูเอาใส่เข้ากระเป๋ามึงอะ
เฮ้ย มีผลไม้ด้วยว่ะ
อะไรมะม่วงเหรอ
เฮ้ยอ๋อเถาวัลย์ได้
เถาวัลย์ทำอะไรอะ เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ
เฮ้ยแต่กูอยาก้ได้ผลไม้สีชมพูนั้นน่ะดูท่าทางน่ากินมากเลยอ่ะ
กด กดการเดินผ่าน101 <laughs> จะกินผลไม้เลื่อนเปื้อน
มึงดูดิเหี้ยสีชมพูสีเหมือนมึงเลยอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวลองกินดิ
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวกูกำลังจะหาทางเก็บมันอยู่เนี่ย
กูกินคุกกี้เลยแล้วกันกู
เนี่ยมึงเห็นป่ะมึงเห็นยัง
เอ้ยเอาอีกสักนิดแล้วกัน เห็นแล้ว
พิง
มันไม่ใช่เห็ดเหรอวะ
มันเหมือนไอเนี่ยสีชมพูของโปเกมอนอ่ะ กูลองกินแล้วกัน
อ๋อกล้วย
อุ้ยมีเปลือกด้วย โอ้ยติดพิษด้วย
อ้าว ม่วงเลยมึงม่วงเลยกดการเดินป่า101ไหม
อ๋อแต่ว่าพูดถึงว่ามันก็แลกกับไอเนี่ยเดี๋ยวพิษมันก็หายไปเองปะพูดถึงการเดินแบบอย่างเงี้ย
ใช่แต่ก็ต้องรอหน่อย
เออแต่ก็ต้องรอหน่อยอ่ะแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะมันก็ลดค่าหิวได้อ่ะ
วิ่งนั่นแหละกูเห็นของที่กินได้เว้ยมึงดูดิ
เฮ้
ไม่ใช่ตรงนั้นนะ อันเนี้ย
กูเห็นกระเป๋าอ่ะ
มันเป็น ผลไม้กระเป๋าแดงอะนะ
เออกระเป๋าแดงแฟนทิ้งอ่ะ เกิดในครอบครัวดับปานกลาง
กระเป๋าแบน มันปีนยังไงวะ
คลิกซ้ายไหมเออบูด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 
บูท แต่มันก็ได้แค่เนี้ยมันไม่ถึงอะ เอาใหม่ดิ โอเค ปึ๊บเฮ้ยถึงเฮ้ย
ฮึบ
ผลโกมุโกมุ
เฮ้ยผลปีศาจ
ผลวิสาจ
เอาดิเอาดิเอาดิ
โกมุโกมุโน
เฮ้ยกมุกมุโน อันนี้คือลูกอะไรอ่ะ ว้าว
ว้าวตกใจ
เป่าหน้ากูเลย
รู้เลยลูกอะไร
ไอ้เหี้ย อันนี้คือลูกอะไร
เป็นลูกระเบิด
เฮ้ยเราต้องไปเอากระเป๋าเหี้ยนั่นอยู่ไหม
เดี๋ยวดิ
อุ้ยระวังนะมึงไอ้เหี้ยฝนตกมันปีนยากมากเลยว่ะ เฮ้ยหันมานี่หน่อยดิ แดกซะ
ขอบคุณครับ มันกินได้อร่อยมากสดชื่นจัดอ่ะ กูบอกเลยมึงพลาดแล้วจึงมากินอ่ะ
เออกูอาจจะพลาดจริงๆก็ได้นะ
เราลืมไปแล้วว่าเราจะต้องเก็บกระเป๋าอ่ะแต่ช่างมันแล้วกัน
กูจะเคลียร์ไอ้ก้อนเหี้ยนี่ยังไงวะเนี่ย
มันเสียเลือดปะ
คิดว่าไม่เสียไม่เสีย
ลองไปโดนสักทีดิ
โอ้โอ้โอ้อันนี้เสียกูจะขึ้นไปยังไงวะ
โอ้ไม่ป่านี่มันอันตรายจัดไปเรื่อยตรงไปแล้วกัน
ตรงไปหรอ
ตรงไปก่อน เออ ได้ไหมไม่รู้แต่ตรงไปก่อนไม่ว่ากูมาถูกทางวะ
จริงเหรอ
เจอกระเป๋าแดงแล้วนี่ไง
มึงอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงกระเป๋าแดงอะ
ก็ต้องลงไปดิ
นิดนึงไม่เยอะมาก
อ๋อนี่ไงกูเจอกระเป๋าแดงแล้ว
เฮ้ยกูเจอเชือก เอาเชือกเดี๋ยวกูเอาเชือกให้มึงเดี๋ยวกูเก็บเมดคิดเองเพราะมันหนัก โอ้กูไม่มีที่เก็บอย่างนั้นตอนเนี้ย
เชื่อไหม อันนี้คืออะไร
เมดคิดงั้นกูให้มึงหมดเลยแล้วกัน เฮ้ย
เฮ้ย ฟลิป มึงลองฟลิปดิ ฟลิป ฟลิป
เล่นที่รอย ไป
ปีนี้ได้ไหม
กูขึ้นชนเลยไอ้ก้อนเนี่ย
โอ๊ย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 
มึงรู้ว่ามันระเบิดอ่ะมึงชนมันทำไมวะ
ไม่ แต่กูว่าทางนี้มันขึ้นได้เนี่ยไต่เถาวัลย์ขึ้นไปได้ไหมอะ
ลองหนีมันช้านะเว้ยเอนจี้หมดตายห่านะเว้ย
เนี่ยแต่ว่าเราจะหนาวตายนะเว้ยถ้าเราไม่ยอมไต่เถาวัลย์อะ กูแล้วกูติดเฮียเนี่ย
มึงหนาวแล้วเหรอ
ฟอกไลท์แล้วอะ
ไม่กลัวหรอก
ทรมานนะเว้ยหนาวตายอะ กูเคยละ
<laughs> เคยเหรอ
เออ
ประสบการณ์จริงใช่ไหม
ประสบการณ์จริงประสบการณ์ตรงเลยนี่กูเอ้ยกระเป๋า
ไหน
นั่นไงไม่เห็นหรอนั่นน่ะ
ไม่เห็นครับ
เนี่ยกระเป๋า
เฮ้ยกระเป๋า กระเป๋ามันยังใหญ่เฮ้ยอันนี้ของดีนี่หว่า
หุย เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เรารอดแล้ว
เฮ้ย zipline หรอ
พีต้อน ไม่รู้อะ
อะไรอ่ะ ตอนนี้กูกำลังแวะชมสิ่งน่าสนใจโอ๊ย
กูได้ยินละสิ่งน่าสนใจแม่งระเบิด
ไม่เมื่อกี้เหมือนเห็นผึ้งเลยอ่ะ
อีพึ่งเลย
ใช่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 
เฮ้ยพิตันลน กูยังใช้ไม่เป็นเลยมึงอย่าเพิ่งหายไปไหน
นี่ไงกูเจอรังผึ้งจริงด้วย
กูเจอมึงด้วย
ดีครับ
แล้วอันนี้มันเซ็ตยังไงอะ เซ็ตใส่หัวมึงนะ มึงอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
อยู่บนหัวมึงอ่ะ ขึ้นได้ปะ
ทำอะไรบนหัวกูวะ
คลิกขวาปะ
จับตัวหน่อย ไม่ได้
โยนขึ้นมาโยนขึ้นมาโยนขึ้นมาก่อน
เฮ้ยกูเนี่ยมึง โยน โอ้ fucking shit มึง
โดน
ลงมาหากูด้วยความเร็ว
เย็ดแม่โดนทุกเม็ดเลยสัตว์อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ไม่ได้ด้วยติดพิษด้วยโอ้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 ย
เฮ้ยนี่มันติดพิษนี่หว่า
ไหนอะฮุกไปไหนอะ
กูหิว กูเก็บใส่กระเป๋ามึงละ
โอเคเร็วดี
ตรงนี้มันขึ้นยังไงวะ
มึงว่าถ้ากูกิน lollipop แล้วกูจะสามารถปีนขึ้นไปบนนั้นได้ไหม แล้วกูโยนเชือกลงมาให้มึง
เอาดิ เอาใช้ได้แบบ one time use โอเคเดี๋ยวเราก็ถือว่าทดลอง <laughs> มึงจะไม่ไหวเหรอ
กูอยากได้ไอ้เฮียนี่คืนอ่ะเฮ้ยแต่กูมีปืนนี่
<laughs> เออใช่มีปืน
ปิ้ว
เฮ้ยแค่นี้ก็ถึงแล้ววะ
น่าจะได้แค่นั้นปะ
มันอาจจะยังไม่สุดหรือเปล่า แล้วมันจะปีนไปยังไงถึงวะมันยังสูงอะเราก็แค่
ไปทางอื่นไหม
ไปทางเฮ้อหนาว ได้ไงอะ
จุดตะเกียงเลยเพื่อน
มึงอยู่ใกล้กูไว้เดี๋ยวมึงหนาว
แล้วจะทำไงอ่ะเราก็ต้องเดินออกจากหมอกเนี้ยเพราะตะเกียงมันหมดเร็วมากเลยนะ
จริงเหรอ แล้วเรา ดอมไว้ก่อนแล้วกันสักนิดนึง
ถ้าสมมติกูปีนขึ้นไปทางนี้จะเกิดอะไรขึ้น
ไหวปะ
ไม่ไหววะ
ไหวจริง เออ
เฮ้ยตายดิเออ
ถึงไหม ถึงไหม เว้ยถึงไหม ว้าว โย่
อ้าวที่เดียวเลยดีหว่า สวัสดีครับ
A few minutes later.
Day 2 โอ้ยใช้น้ำยาไหม
ฮะ
<laughs>
น้ำยาเลยเหรอ
เราจะเริ่มจากอะไรก่อนดี
นี่ไงเอางี้เราตั้งจุดมุ่งหมายก่อนเราอะเราคิดว่าเรามาตรงเนี้ย
กูว่าเรา
นี่ติ๊กปะ
ไม่เห็นอะ
เนี่ยมาตรงนี้ให้ได้
ไหน ไหนวะ
น่ะ
ตรงนั้นเลยเหรอ
เห็นที่กูติ๊กปะ
กูไกลอยู่นะ
เออ
มันจะขึ้นยังไงอะมันต้องขึ้นจากตรงนู้นตรงนี้
ถ้า เราต้องแบบ ค่อยๆไต่ไปอะ พยายามไปตรงนั้นให้ได้
เหรอ
ว่ามีสิทธิ์ปะ
แต่ได้นะแต่กูว่าก่อนอื่นอะกูไปเอากระเป๋าก่อน
กูอยากเสี่ยงอะรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองวะ
ไปดิ เรามีน้ำยารักษาทุกอย่างได้นะเว้ย
เออกูอยากรู้ว่าถ้ากูโดดไปเกาะตรงเนี้ยได้อะว่าอะไรมันจะง่ายขึ้นเลยนะเว้ย
กูว่ามึงเตรียมเกาะเถาวัลย์ได้เลย
ไปละ 3 2 1
เฮ้ย
เฮ้ย พี่เท่ไหมน้อง เนี่ยแค่นี้ก็ง่ายแล้วปะ นี่แล้วมี ผลปีศาจรอกูอยู่
นี่กูขึ้นไงอะ
อันนี้กูอยากรู้มาแล้วมันได้แล้วเนี่ย กูรู้สึกเหมือนไม่ก็ไม่มีอะไร
เหมือนโดนหลอกเหรอ
ที่ดีขึ้น เออไม่แต่มันได้เห็นวิสัยทัศน์เว้ย ตอนแรกเราอยู่ข้างล่างถูกปะ วิสัยทัศน์เราแม่งแคบ
อ๋อเออใช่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 
เนี่ยพอเราขึ้นข้างบนน่ะแต่ตรงนี้เราก็เห็นวิสัยทัศน์ถูกปะเราก็จะรู้ว่าเราจะต้องไปไหนต่อ
เฮียนี่มันนิสัยของผู้นำนี่หว่า
เราคิดอยู่ว่าเราจะลงไปข้างล่าง ตรงนั้นหรือเราจะไปที่เดิม
โดดยังไงนะ
โดดมาเลยโดดมาแบบโดดมาเลยอ่ะ
นี่นะ ฮึบ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยได้อยู่
โอ้ โอ้ โอเคมาแล้วครับ เฮ้ยมีถ้ำด้วยอ่ะ ผมมีกระเป๋าด้วย เดินผ่านไอ้งู
กูรีบไงกูรีบเดิน ตรงนี้มีผลไม้ม่วงอ่ะที่ติดพิษด้วย ติดพิษหนักมากเลย หนักแบบ เหมือนกูจะตายเลยอ่ะ เฮ้ยไม่ตายยังอยู่ดี
<gasps>
เฮ้ยมึงใครเนี่ย
ไหนไหนมึงจะไปไหนแผนที่มึงวางไว้อะ
นี่ เปิดกล่องก่อนอย่างแรก กล่องมีอะไรเนี่ย เปิดไปแล้วนี่
กูเปิดเองอะ
เราไป
ทำหล่นไปแล้ว
ที่เดิม ตรงนี้ หรือเราจะ มาตรงนี้
เราต้องดูก่อนไหมว่าจุดสูงสุดเราอะคือตรงไหนก็คือตรงนู้นถูกไหม
จะมาตรงเนี้ย ตรงนี้ไง
ตก เฮ้ยมันลื่นด้วยเนี่ย
ก็ลงไปเลย
เฮ้ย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 ไอเด็กเหี้ย
พี่เดไปน้อง no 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 นี่เราต้องไปตรงนี้
ไหนวะที่ mark มึงอะ
น้ำตกอ่ะมึงเห็นน้ำตกไหม
น้ำตกบนนั้นอะเหรอ
เออ
โหแล้วขึ้นไปยังไงอะ
เราไปทางนี้ได้ ต้นไม้ปะ ต้นไม้ใหญ่อะแล้วก็ไต่ขึ้นไปตรงเนี้ย
ก็ได้อยู่นะ
ลองไม่ลองไม่รู้
แล้วเราจะขึ้นต้นไม้ใหญ่ยังไงอะนั่นมันที่เดิมที่เราไปนี่
เราจะ ใช่เหรอ
เออที่เราตกลงมาที่เราบอกว่าไอ้เหี้ยมันขึ้นยากอะ
<laughs> เราจะต้องโดนลูปเดิมเหรอหรือว่าจะไปฝั่งนี้บ้างแต่จุดมุ่งหมายเราไม่ได้อยู่บนสุดเนี่ยวะ
คิดว่าใช่นะ ต้องรีบคิดรีบทำแล้วปะ
แต่รอบนี้เรามีเชือกนี่
เรามีเชือกถึง 3 อันอะ
เชือกกับที่ยิงอ่ะ อาหารพร้อมรอบเนี้ยของกูอ่ะอาหารแบบ
กูมีเชือก4 เส้นนะ กูว่าเราคงต้อง เก็บเชือกสักเส้นเข้าไปในกระเป๋า แล้วหยิบไพตันออกมา
ใช่
แล้วก็เก็บเชือกอีกเส้นไว้ในกระเป๋า เท่ากับว่าเราก็จะมี เชือกไพตันที่พักได้ มึงจะหล่นเหี้ยขนาดเนี้ยกูว่าเราขึ้นตรงนี้ ไต่นี่ไปนี่
ไป
แล้วขึ้นนี่ขึ้นไปบนนั้นก่อนไหม
ขึ้นแบบนี้ก่อนใช่ไหม
เออต้องไปบนนั้นก่อน
ไป
เราก็ต้องไปตรงนู้นก่อน
ลงได้ปะเนี่ย ไอ้ว่าถ้าเกาะเถาวัลย์ได้ก็น่าจะได้อยู่
เออ
ดึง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 
มึงเกาะได้ไหม
ดึง ก็ได้เนี่ย
ไป
ฝนแม่งตกทุกๆ1 วิ
พอฝนตกแล้วแม่งปีนช้าเนอะ
ใช่แต่เถาวัลย์นี่แล้วขึ้นนี่เลยเห็นปะ
เออ
เราฝนหยุด
มึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างหลังมึงอะ ข้างหลังมึงอีกทีหนึ่ง
กูว่ากูไม่ขึ้นถึงแน่เลยวะของกินไม่มีไอ้เหี้ย
โอ้ กูกลับไปให้ของกินมึงก่อนเปล่า
โอเค
ไหวปะกูป้อนเกนนูล่าบาร์อัดปากมึงตรงนี้เลย
คลิกขวารอเลยเพื่อน
เอ้ย เอ๊ะ
<laughs> I'm in danger.
กูบอกให้มึงคลิกขวารอเพื่อดึงกูขึ้นไป แม่งรอป้อนขนม
มึงจะหล่นทำไมวะฮะ
มึงหลดก่อนกูอีกไอ้เหี้ย พอเลิก